ในอำเภอสังคำไห้ อย่าโดนแล้วหัวใจของคนไทยนั้นไหล
โจถามมาติดกล้องนี่สิ
เสียแรงหวังอยากเห็นยา พาลูกมาฟังเสีย
แสงเขาจะสิวางไว้ใส่
ไล่แทงมองให้คุณ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เราไปซื้อกล้องมาแล้ว
คุณย่า
สวัสดีพี่ใหม่ สวัสดีพี่เหมียว
หอเจ้าสี่โต หอยี่กล้วยอีกสี่โต แล้วไปติดกล้องไว้
นาฏอนงค์ยอมรับ
สวัสดีแม่นิ่มครับ
นาฏอนงค์
สวัสดี FC ทุกท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โปรดยกโทษให้นาฏอนงค์
พระเอกมาใหม่ พระเอกมาใหม่
ลูกเอ้ย
มาอีกแล้ว พระเอกมาอีกแล้ว
พ่อน่ะบ่เคยคิดว่าพวกเจ้าน่ะล้มเหลวบ่ได้ดอกลูก
พระเอกมาใหม่รอหลาย
พ่อน่ะเข้าใจดี อันความฮักความมัก มันบ่ได้เลือกชนชั้นวรรณะ มันบ่ได้เลือกสถานที่ดอกลูก ถ้าพวกเจ้าน่ะฮักกัน
โอ้ย ลืมเอาขากล้องมา เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
มีความสุขในครอบครัวเท่านั้นลูกเอ้ย ดีนะเด้อ พาพ่อพาแม่พาลูกพาเมียไปอาบน้ำ
โอ้ย ผมมีหม่องว่าง สิว่างใส่
โอ้ย จังซี่แม่
เสียงดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
นั่งลงเดี๋ยว
ซ้อม แล้วแต่มื้อครับ บางมื้อก็เที่ยงคืน บางมื้อก็ตี 1 ตี 2
นั่งบ่นั่ง
ไม่ยังโต
โอ้ย ซ้อมไปซ้อมมามันต้มยำเมียตัวมันบักอาหาสี่เหลี่ยมเสียงจางๆ เลยเนี่ย
ทักทายพี่น้องให้โจ ทักทายพี่น้องให้นี่
แม่ขอยื่นคำขาด
เขาให้นอนเด้อ บ่ให้ไปเล่นบาว
กับพวกขี้ทุกข์ขี้ยากนี่ นี่สิเลือกเอาไผ ถ้าเกิดว่าเลือกแม่ ก็ไล่ซุมนี่ ไล่ซุมขี้ทุกข์ขี้ยากนี่ ลงเฮือนแม่ไป ถ้าเกิดว่าเจ้าเลือก
สายเลือดกตัญญูครับ
มึงก็บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่
เป็นโศกคัก ปีนี้สิได้ห่อผ้าเช็ดหน้าหลายผืน <laughs> แม่นเรื่องนี้โศกครับ
ที่เขาออกสิเฮ็ดงาน สิพิมพ์บทไปก่อน บ่ได้ออกดอก สิใช้สายวิ่ง
สวัสดีครับพระเอกแมน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ๋ม พี่ปิ๋ม น้องแมนยังไม่มา
น้องแนนแหม น้องแนนมีแชนแนลแล้วเด้ จะไปติดตาม
นี่ล่ะ
แนนใด
น้องแนนนั่นเด้ น้องแนน
แม่ขอยื่นคำขาด
ว่าแฟนคลับเจ้านั่นด้วยน้องแนน
ระหว่าง
โอ้
น้องแนนลอยเฟซ
ที่ทุกข์ที่ยาก
พระเอกตายอีกแล้ว ปีแมนแมน พี่ไก่คิดถึงนะครับ สวัสดีแม่แสงครับ สวัสดีผู้ใหญ่บ้านหมู ปีนี้สิได้ไปลำบ่ล่ะบ้านเฮาอะ จะมาฮอดยามเลื่อนอีกเด้อ
มึงก็บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่ เดี๋ยว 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 แม่อำเภอคิดเบิ่งดีๆ เด้อค่ะ
สวัสดีมังกรหยก
หรือแยกงูออก
ไอ้แม่
นักอุลา
ลูก ปัญหาไทย พอส่งนมมาครับ
แล้วแต่นิทานนะครับ น่าสิประมาณ มื้อนี้น่าสิประมาณเที่ยงคืน
ส
วัสดีแม่ติ๊กนะครับ ปีนี้ลำเรื่อง
มารดา
นะครับ ไอ้ปีนี้สิลำผิดเรื่องว่า อันนี้พ่อรับปากแล้ว
สายเลือดพออยู่ในสวง แม่เป็นจังได
เมื่อคืนขนาดท่องอันนั้น เอาสมุดอ่านอยู่ก็ยังหลง เฮ้ยเวลา
โอ้ย เสียใจ
ไอ้แม่ละคิดหลายเรื่องค่ะพี่น้อง
ทั้งลูกอ่อนและเมียขวัญ เพื่อกตัญญูคืนตอบแทนคุณเลี้ยง
จะได้ใส่เน็ตบ่น่ะ
ใช่
นี่เป็นเพียงความให้ เฮ็ดให้
พี่แมนไม่มาเหรอ
พอใจ
ยัง พี่แมนยังไม่มา บ้านโกธาพ้อกันเด้ออ้ายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกิดสิ่ง
รัก รัก รักครับ
เสียแห่งพา
ไอ้แม่พี่น้องเจ้าสราวุธแก้วไพฑูรย์ ไอ้โจ้ โจ้ พี่แม่คิดถึง
บุญคุณสองพ่อแม่ท่าน บ่มีสิ่ง
สวัสดีครับ ฝนตกพี่น้อง
พ่อแม่เพียงแต่ยามแค้นแสน
คุมดีดีพี่น้อง คุมเข้มครับ
ลูกฮักกันแพงกัน แม่เป็นจังจำ
ป้า มีฮอดเนื้อย่าง ปาติโท พูด พูดแล้ว พูด พูดแล้ว มันสิบ้วนรอดใส่
พ่อของลูกว่าท่านตาย สร้างสิเป็น
โพดโพเนาะ มีฮอดเนื้อย่าง มันสิบ้วนไปฮอดใส่ อีหยังเนี่ย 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 สวัสดีครับ ท่านั่งเนาะ ว่าสิหันกล้องไปกระได 360 องศาเลย เนื้อย่างเลิศ เออ จ้า เอาเลย ทักไม่เคยตอบพี่แม็ก
<laughs>
พิธีกรมันยากอยู่
ลูกทั้งสองของผม ไผสิเลี้ยงครับแม่
น่ารักตลอดเลย
เลือกมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้
แวะมาลำให้ฟังแน่เด้อ แถวบางปะกง เนี่ย รอเต้นะฮะ ใกล้แล้วครับ อดใจรอวันที่ 18 อย่าลืมเด้อครับ เจอกันที่บ้านพักระเบียบวาทะศิลป์
จวง ปาดโธ่ มักลูกบ่มักดี
สวัสดีค่ะแมนของน้อง ได้ยินเสียงของน้องชาย ดีต่อใจ
นี่ คันสิเว้าแบบนี้ ซอยมึงน่ะไปตายเจ็บตายปวด
เวลาเฮาเครียดๆ สวัสดีค่ะ เวลาเฮาเครียดๆ เฮามาเบิ่งติ๊กต็อก มันสิเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายเด้
แม่นบ่
แม่น
เข้าไปเล่น เข้าไปเบิ่ง เข้าไปโพสต์ได้บ่กี่อันกัน
หนูบ่ค่อยได้เล่นเด้ แต่ว่าหนูมักเอาเข้าไปเบิ่งเขาเจ้า
เฮ็ดดีเนาะ
เดี๋ยวพ่อน่ะสิไปทำของ
เกิน สวัสดีครับ เจ๊อ๋อง ละอองดาวใจเกินร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวรรค์ พ่ออีพักผ่อนแน่เด้อจ้า มานั่งคุม
ยายบุญ เจ้าก็จะเป็นผู้เป็นผู้เนาะ ใส่เจ้าว่าเจ้าคิดฮอดลูกฮอดเต้า บัดลูก
สวัสดีพี่ลำดวนครับ
เจ้ากะด่า เจ้ากะไล่ลูก
ซ้อมกันคักอีหลี
เจ้าสิเว้าสิจาหยังออกมา กะซ่างบ่คิดถี่ๆ เบิ่งแหน่
พ่อเอสบายดี สบายดีทุกคนครับ
ตาดำๆ เนี่ยเป็นหยัง
เฒ่า อย่าเว้าความนั้นความนี้เถอะ
พ่อแล้วบ่ไปพักผ่อน แล้วถ่าจับกล้องลูก
มึงสิไปหรือบ่ไป ฮะ
ครับ เป็นความประสงค์ของเมียก็ปฏิบัติตัวนี้ครับ
โอ้
รบกวนตอบไลน์แหน่เด้อจ้า อ้ายฮัก สั่งของไปหรือส่ง สั่ง ทำไมเก่งก็ได้ ลืม ขอโทษจ้า มาดามพลอย คิดฮอดเด้อ ฝากคิดฮอดเจ้นำแน่
กิเลสหนาหูตามัว หวังแต่ทางฝ่ายใด สั่งสะใภ้ตำ
อีหยังเนี่ย
สกุล
คือส่งเป็นมาเอาะเตาะ <laughs> แม่นอะไรครับ ขอบคุณครับ ไอ้แม่นหน้าสดก็รอได้เนาะ โอ้ย รู้จักอยู่ดอกว่าตัวนั้น <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ
โทสหารกา หากคือความปรารถนา คัน
บอกพี่กรณ์หน่อยว่า
สวยเนาะ
เออ
กิเลสหนาหูตามัวหวัง
มาจากจีนนะ นั่งสินะเนี่ย
งามเลยดอก แพงบ่เลย
ชุดนี้ก็ถือ แต่กี้แพงไอ้แม่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถูก ถูก ชุดละ 2,000 2,500 ชุดละ 1,200 1,300 ก็มี มาแต่อินเดีย
คิดฮอดไอ้แมน ไผล่ะ สวัสดีจ้ะน้องแมน สวัสดีครับ สั่งได้นี่ มันเป็นคนเดียวจะบอกภาษาไหน
มันจะเป็นกระสอบประมาณ
คิดไปมาพัดแห่งกู
ไปหาจอบเบิ่งบักดำซ้อมกันนะ
ตกลงเดินทางจอบ่ลีลอจังเป้า
เออ ชุดนี้งามบ่
สวย สวยทุกชุดเลย
เห็นสมควร
มันจะมาในถุงสิ ปีนมานี่ ปีน
ปีนเบิ่งบ่
ด่วนพลัน
เป็นชุดงามบ่
มีชุดใหญ่ๆ พร้อม
นี่น้อง
มันเป็นสำหรับชุดไทยพรีเวดดิ้ง
ติดตามครับ ดำสู้ๆ เด้อลูกครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เออ มันคือมาซ้อม
ผู้ใด
อีเติ้ล
ได้ย่างกูแต่เพียงเขา อย่าบ่เอาย้อน
เสียงดีมาเศร้าแท้หน่อยวัชรินทร์
หน้าประจาน
ย่องกันเองแล้วบัดนี้ เออ คิดฮอดลูกแม่นครับแม่วิน ปลาร้าแม่กับเบิดแล้ว สั่งได้ครับ สั่งได้ มีทีมแอดมินส่งของให้ตลอด เอมอัตพล สวัสดีครับ เจอกันเปิดวง โอเค สู้ๆ เด้อทีมงานระเบียบยืนหนึ่งตลอด ขอบคุณครับ
มันอยากมาจากไหนจังวะ
ตานั้นดอนบ่แปรเพื่อน บ่สมเอาคือกัน
งามขนาดนั้น
คุณบ่เปลืองคุณผู้สูงสัง อย่าเลยกันเป็นตอน
แม่นครับ
จนเหลือลูก
ดำเนินต่อ
ไอ้ยืนไหวบ่มื้อน่ะ
น้องขอนแก่น
ยืนไหวบ่
คันสิมาขายกันนี้
เอา
แจ้งตำรวจจับมึงเนี่ย ขายของ
คือหัวใจสิขาดแน่
ม่วนๆ ครับ แค่ซ้อม
ป่าบอยมง น้ำเลยสิ
สวัสดีคุณหมวยด้วย สวัสดีทั้ง 300 ท่านนะครับ แม่สำโรงทาบคิดฮอดลูก โอ้ย คิดฮอดเด้ออีแม่ทั้งสำโรงทาบ แต่ข่อยสิวางไว้ใส่บ่ได้เอาขากล้องมา พี่น้องเอ๋ย น่ารักทุกคนจ้า ซ้อมเรื่องเดียว แม่นครับ สายเลือดกตัญญู แล้วก็อีกเรื่องก็สิเป็นสายแนนแล่นนำล่ะครับ แต่ว่าเรื่องใหม่เพิ่นแต่งนิทานบ่ทันได้แล้วอยู่ มีใหม่แน่นอนครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พระเอกแมนน่ารัก ขอบคุณครับ สู้ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครูออ สบายดีไหม ไล่เกาอยู่ครับ รักรักระเบียบ กรุงเทพสั่งใส่ได้ กรุงเทพสั่งใส่ได้ ทักเข้าไปในเพจเด้อครับผม พิมพ์คำว่าปลาร้าแมนแอนด์จับแมนนะครับ ทั้งก๋วยจั๊บทั้งปลาร้ายังขายคือเก่าเด้อพี่น้อง มาซ้อมก็มีทีมแอดมินส่งของให้อยู่ตลอด รักระเบียบสู้ๆ จ้าทุกคนครับ เปิดวงไปครับ ยังครับผม กำลังซ้อมใหญ่กันอยู่ เปิดวงวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเฮาหลายๆ เด้อครับ คิดฮอดเด้อจ้า ดำสู้ๆ จำได้ปะเนาะ อ๋อ จำได้ไง สวัสดีพี่เหมียว คิดฮอดเด้อครับ ซ้อมเลิกจักโมงครับลูก แล้วแต่มื้อครับแม่ บางมื้อก็เที่ยงคืน บางมื้อก็ตี 1 ครับ สู้ๆ ครับ สวัสดีน้องนิวมุกดาด้วยนะครับ กำลังใจให้ไอ้ดำจ้า ขอบคุณครับพี่เดือน ใส่ชุดสีส้มด้วยจ้า น่ารักครับ แดงไปใส่ แดงกินเนื้อย่างอยู่พุ้น พุ้น กินเนื้อย่างอยู่พุ้นครับ เห็นบ่ จำได้โพดพี่ว่า คิดฮอดได้ไง เจ้าสิมาบ่ปีนี้
ผมบอกคำใดคำนั้นเลยครับพ่อ ตราบใดที่แผ่นดิน
น้องแมนเซรั่มยังมีอยู่ครับ มีครับ เซรั่มก็ยังมีอยู่ แต่ว่ายังมีบ่หลายแล้ว
ผมสิอยู่กำจัดอำนาจมืดให้เบิดสิ้นไป
สวัสดีพี่จุ๋มพี่เตือนเมืองเลยครับ สบายดีบ่ครับเอื้อย ปีนี้คือบ่เห็นมาเล่นนำน้อง
เป็นคำตอบสุดท้าย
พงศกรไปซะ เดี๋ยว เพิ่นคือถามครับ นกพงศกรไปไส
อันนกบ่ได้มาซ้อมค่ะ นกลาป่วยค่ะ พี่น้องค่ะ นกไปตั้งวงจะมาฮอดปีที่ 2 แล้ว
นกพงศกรไปตั้งวงนะครับ ตั้งวงได้ 2 ปีแล้ว นกพงศกร รอเบิ่งที่
ได้มีชายลึกลับ แอบย่องเข้ามาที่บ้านของท่านนายอำเภอวิลา
พระเอก
เขาได้มาแอบ
เจ้าเล่นเรื่องใดกระต่าย แม่นครับ
เดินมาทีละก้าว
เรื่องใดกระต่าย คันว่าตายบ่แล้ว
เดินลงมาทีละก้าว สองก้าว ถอยหลังอีก 10 ก้าว
แล้วก็ตบ
แต่ในขณะนั้น เขาได้แอบด้อมๆ มองๆ ได้หมอบลงเรื่อย
ได้เช็คกางเกงในอยู่
แอบหมอบซุ่มเรื่อยๆ และเขาได้เมบสั้นขาทันที แต่เขาได้ตัดสินใจ ได้เห็นภาพในขณะนั้น
เชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพงานกฐิน
เพื่อที่จะ
สามัคคี 100 กอง กองละ 1,000 บาท
แต่เขาได้เปิด
เจ้าภาพกฐินได้ที่ท่านเจ้าอาวาสหรือ อีหยังนี่ เชิญชมคอนเสิร์ตหมอลำวงระเบียบวาทะศิลป์ผ่านประตู 100 บาท ติดต่อจ้าง ติดต่อร้านค้า เอาติดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับ
เขาจึงรีบ
รายละเอียดลงมือตาม
เห็นลงมา ที่ได้รับมอบหมายมา ยกปืนขึ้น ยิงนายพระบิดาทันที
เอ้า วิรัต นายพล จับไง พอตัวถึงนี่
พี่วิรัต พี่วิรัต
พี่วิรัต ทำใจดีๆ แล้วลูกจะพาพี่ไปหาหมอ
รหัสหลายพระเอกแมน ขอบคุณครับ สวัสดีทั้ง 360 ท่านนะครับผม ไปเบิง
สิบอก
โอ้ย มันก็มืดแท้ สี่รหัสเล่นไอโฟนใหม่พี่น้อง
บ่แม่นว่าแต่ไอโฟน รุ่นอื่นก็คือกัน
ดูแลแม่ด้วยลูก
หอมแท้เนาะทางนั้นเนาะ
แบบนี้
จ้ะ
โทษดูเฮากินกลางเขาลาดไปย่างดู
อัน ฉันทอดแคบหมู ฉันก็เลยซิมเนาะ แคบหมูมันเลยบ่เย็นน่ะแม่ ลวกลิ้นเจ้าของ
โอ้ย
คันฝนบ่ตกก็สิเอามาสู่กินอยู่
วันที่ 11 ตุลา 63 ทักไปเด้อครับผม ทั้งร้านค้า ทั้งอยากทำบุญ
ป้าหน้าพระเอกแม่นมาขาวแฮงแท้
ไม่ได้มาลำทางอุดร คงได้เจอกัน เพราะเอ้ยกลับมาอยู่บ้าน เอ้า บอกไง หลายโพดงานอยู่อุดรน่ะ กล้วยปีมกับมุ่นนั่งกินเนื้อย่างอยู่ทางพูนครับ
ป้าเขาคือเบิ่งหลายแท้ ป้า 300 กว่าคน โอ้ หลายให้ สมมาพระเอกเนาะ เอ้ย สะออนคัก แบ่งมาเบิ่งตลกนำแน่
เฟซตลกซื้อหยัง
ตลกบ่เชื่อ
เฟซตลกซื้อหยัง
เอ็มบอนค่ะ
เออ ว่ามันเจซี่
บักกามีบ้าน กามีเมือง สมบ่มีการศึกษา
ระวังยุงกัด พัดลมตัวไกลครับ
มันสิได้มาดูผัวหาสักแก่หยัง
สิกลับไปเรียนแบบนี้
แซงลูกแซงเต้าเนาะเขา
มึงจะไปหากิน
เอา
กินหลายๆ เอา ต้องกินผักเลย
ว่าผิดหยังต้องบอกเลย
สาวเอ็มออนเล่นเป็นสาวบึง
เล่นเป็นพิมพรจ้า ถ้าได้ออก
บางเว้นใดก็
มักอิมออนครับ นี่ FC อิมออนมาแล้ว มักอิมออนครับ
ความหักห่วงถนอมแพง เลยเพพังพินาศลง จมพื้นในคืน
เสียงดีให้
เสียงปืนดังท้องเมืองลม จงกองเลือดที่นองไหล ดับบรรลัยโศกา จองอุลาสิเดชดี น้ำตาลินนองหน้า ยามข้ากูผู้นำพา ที่ว่าน้องโกงโม ลูกของแม่อีกสองคน
คงลำเชิญ
ของลำเชิญเป็นกำพร้า
เออ เช่น
ที่หน้าเพิ่งผู้ใด
เสียงม่วนบ่ครับ
คำผัวแพงเอิ้นสั่งไว้ ยังจำใส่ในสมอง บ่หวังคนเอียงไผ เอาไม้แทน
อยู่หน้าเวทีครับ นั่งอยู่หน้าเวที เสียงนางเอกน่ะสุดยอด น่ารัก เสียงดีขนาด ปลาร้านะจ้า เอาจักโลครับ
ขอจองสัญญาไว้
เฮ็ดบ่ได้หัว อยากซิมปลาร้าพระเอกแมน มา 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 มาซิมครับ มื้อเปิดวงก็สิมาขายอยู่ โอ้ เอามาฝากพี่น้องอยู่
จงขึ้นสู่สุคติ ชาติหน้า
อดบ่ได้แล้วล่ะ หอมแม่ย่าง
จังคอย
สวัสดีครับพี่ออน
จงรอน้องปองนิพพาน
เพราะมาก เจอกันนะครับ แม่อ้อย รักษาสุขภาพให้เด้อพระเอกครับ ม่วนหลายเด้อ ฟังแล้วม่วน บาดนี้เปิดวงไปเบิ่งครับ เจอกันครับ มื้อนี้มาทันพอดีเลยครับ
เอาศพลูกเฮากลับบ้านไปเถอะ
ต่อไปเพิ่น
กลับบ้านเฮาแล้วลูกหลานลูกหลาน
แม่น แดง ใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
เขาจะหาต้องหาไม่เบิ่ง มีเพื่อนมาหาแม่
โอเคครับ ขออนุญาตทวนก่อนลำจะเข้ากัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมวันที่ 18 อย่าลืมมาให้กำลังใจแมน แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย